ไม่มาสักที ใครทักมากูก็ไม่รู้ จะเปิดดูก็เปิดไม่ได้ แม่งชีวิตมันขาดอะไรไปบางอย่าง <coughs> ติดเถอะกูไหว้แล้ว วันนี้กูยังไม่ได้เล่นมึงเลย ใครทักมากูก็ไม่รู้กูอยากเปิดดูอ่านมากเลยแต่กูอ่านไม่ได้ <coughs> ไงดีเนี่ย ยังไม่มาอีกเหรอ ยังไม่มา ยังไม่มา กับข้าวมาแล้ว Facebook ยังไม่มาเลย <sighs> มากับข้าวกับ Facebook แข่งกันแล้วเนี่ยใครมาไวกว่ากัน มาร์ค มึงว่าวอยู่เหรอดูแล Facebook ด้วยนะมาร์ค เฮ้ย เชดโดปรากฏ อ้าว มีแค่เนี้ย <laughs> กูรอตั้งนานมึงมีให้กูแค่เนี้ย <laughs> โถ Facebook เป็นอะไรของมึง